สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ สิงหาคมเรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมอายุ สิบแปด ขึ้นไป แล้วก็ทุกๆท่านที่เกิดในวันศุกร์ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ ห้าคำถามนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ เริ่มต้นที่การงานของเรานะคะ ไพ่ใบแรกคือ The Hierophant ไพ่ใบที่สองคือ The Emperor นะคะ ไพ่เป็นเมเจอร์ทั้งสองใบ เป็นครูบาอาจารย์นะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็น ความมั่นคง เป็นกษัตริย์นะคะ The Emperor เป็นไพ่ใหญ่มากนะคะ ทำนายว่าท่านจะมีโอกาสโชคดีด้วยบุญของท่านที่สร้างสมมาแล้วนะคะ จะมีโอกาสได้เปิดกิจการใหม่ ก้าวหน้าก้าวไกลมีความมั่นคงในสายงานเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เรื่องของตำแหน่งงานแน่นอนที่สุด มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ มีโอกาสได้ตำแหน่งงานที่ใหญ่โตมากขึ้นนะคะ ในสายงานของท่าน เรื่องของการเงินในบัญชีของท่านนะคะ ไพ่ใบแรกคือ Ace of Pentacles ไพ่ใบที่สองคือ เจ็ดเหรียญนะคะ เป็นไพ่บวกทั้งสองใบ เป็นเงินเงินทั้งสองใบ มีโอกาสโชคดีจากโชคลาภลาภลอย มีโอกาสโชคดีจากการแบ่งปันทรัพย์สินมรดกนะคะ ส่งผลให้มีเงินเพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เรื่องของความรักไพ่ใบแรกคือ Knight of Cups ไพ่ใบที่สองคือโหไพ่สวยนะคะ The Magician นะ เป็นเมเจอร์ทั้งสองใบ คนที่รอทางไกลกลับมามีโอกาสแน่นอนนะคะ คนที่กำลังคิดจะเริ่มต้นความรักใหม่แน่นอนที่สุด ประสบความสำเร็จแล้วท่านที่รอคอยเรื่องของงานมงคลสมรสในปีนี้เป็นปีที่ท่านมีโอกาสอย่างสูงนะคะ ขอทุกท่านโชคดี มีความรักที่สดใสนะคะ อบอุ่นนะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพ ไพ่ใบแรกของสุขภาพคือห้าไม้เท้าขัดแย้ง สองเหรียญหมุนให้อีกใบหนึ่งนะคะ สิบถ้วย ไม้เท้าความขัดแย้ง สองเหรียญคือความหมุนเวียนนะคะ คือความไม่แน่นอน สิบถ้วยคือความมั่นคง แน่นอนที่สุดทายจากไพ่นะคะ สุขภาพของท่านใดที่มีอาการสัญญาณอยู่แล้วว่าเจ็บป่วย ไม่ละเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าดูแลแล้วก็ให้ดูแลต่อเนื่องถึงจะสมบูรณ์นะคะ ท่านที่มีเรื่องของการผ่าตัดเป็นไปได้แน่นอนนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะ แนะนำให้ให้ดูแลสุขภาพของท่านโดยการ ไม่ว่าท่านจะป่วยเป็นแบบไหนนะคะ ในลักษณะอาการแบบไหนให้ปรึกษาแพทย์ผู้รู้นะคะ นอนหลับให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย ออกนั่งสมาธิ สวดมนต์ช่วยท่านได้แน่นอน อยากให้ทุกคนนะคะ แบ่งปันเวลาเล็กๆน้อยๆ สวดมนต์นั่งสมาธิกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพใจสุขภาพกายแข็งแรงค่ะ เรื่องของโชคลาภและลาภลอยนะคะ ไพ่ใบแรกคือสามดาบแทงหัวใจนะคะ ไพ่ใบที่สองคือ King of Swords เป็นดาบทั้งสองใบนะคะ ท่านผู้ใดที่ไม่มีเบอร์นะ ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ แล้วท่านผู้ใดที่ฝันเห็นบรรพบุรุษ ฝันเห็น ผู้ใหญ่นะคะ มีโอกาสถูก แล้วท่านผู้ใดที่ไม่มีเลยสัญญาณแบบนั้นซื้อกับผู้ชายนะคะ มีโอกาสถูกไม่ต้องหยิบเองนะคะ ให้เขาหยิบให้ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันนะคะ ลักษณะของคนวันศุกร์คือเป็นคนรักสวยรักงาม เป็นคนเย็นใจอบอุ่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เซนซิทีฟอ่อนไหวง่ายเศร้าง่ายนะคะ แต่เชื่อว่าด้วยความที่ท่านเป็นคนที่มีความคิดบวกนะคะ จะส่งผลให้คนรอบข้างมีความสุขนะคะ เราแบ่งปันความสุขให้ทุกคนด้วยนะคะ สีที่ดีคือเขียวอ่อน สีขาวและสีฟ้านะคะ สีที่ไม่ดีคือดำแดงนะคะ เลขที่ดีคือ ห้า หก แปด สิบห้า ยี่สิบสี่ นะคะ สุขภาพที่ควรระวังคือระบบผิว ระบบหายใจ ผิวหนัง ระบบไตนะคะ ข้างในของเรานะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ขออวยพรให้ท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีนะคะ ทุกท่านรับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ มีความสุขความเจริญในทุกๆด้านร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขทั้งกายสุขทั้งใจก้าวหน้าก้าวไกลไปในทุกๆด้านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ